ครับสวัสดีครับเนอมาปะแล้วกับนี่เนอบางคนทักทาย ถามหาขนาดนั้นว่าอ่างตรงห้องจะเปิดวันใดนะบัดนี้วันนี้มาละเนอมากับไอ้จัน
ครับสวัสดีครับ <laughs>
<laughs> มาจองมองสวัสดีครับเด้อ จะไม่ลืมนะครับเนี่ยอันนี้นะพอแล้วบัดเดียวเดี๋ยวเป็นเที่ยวมันน่ะคนประมูลน่ะคนประมูลบ่ใจไผ่เนี่ยไอ้จันเนี่ย เนอะ ห้าเดือนกับแหมสิบห้าวันเนาะ
เดี๋ยวมาหมด ครับ
ห้าเดือนกับ สิบห้าวันนะครับ
ถึงวันที่สามสิบเมษา
วันที่สามสิบเมษายนเด้อเปิ้นจะปิดนะเปิดวันจันทร์นี่เนาะ
ครับเปิดวันอาทิตย์
เออวันติดเนาะสิบหกวันหยัง
ครับ วันที่หกวันเสาร์
วันเสาร์เออวันติดนะครับเด้อ
เปิดวันอาทิตย์
โอ้เปิดวันติดเด้อเราเลิกงานยามดีเด้อลงเบ็ดได้ตั้งแต่หกโมงเช้าถึงหกโมงแลงเด้อ
ที่สิบเจ็ด
นะถ้าบัตรแข็งนะ บ่เกินสิบเอ็ดกัน บัตรอ่อนตัวไหนก็ได้เพราะว่ากันละสิบ
สองการ
ฮะ
การบัตร
เออบ่ใจว่าบัตรหน้าดินแน่
อ๋อ
นอกขี้กันได้บ่ห้องเจ็ดตามแล้ว
สิบ
จำนวนเนาะ
เอ่อถ้าถ้าอู้ถึงถ้าอู้ถึงรายวันนี่กี่กันก็ได้
เออรายวันกี่กันก็ได้
เอ่อกันละสิบบาท
กันละสิบบาทเออ
แต่ถ้าเป็น
บัตรแข็ง
บัตรแข็งได้ตึกสิบเอ็ดกัน
ได้ตึกสิบเอ็ดกันอันนั้น
บัตรละหนึ่งพันบาทห้าเดือนกับสิบห้าวัน
เอ่อบัตรหนึ่งพันบาทป่ะห้าวันตกเดือนหนึ่งก็คือแค่ร้อยกว่าบาทเนอะพอมันห้าเดือนห้ากะห้าสอง สิบก็คือตกเออเฉลี่ยแล้วก็ประมาณเดือนละสองร้อยบาทเนาะถูกกะครับเนอะถ้าเดือนหนึ่งเขามาห้าข้างเนี่ยสมมติว่าห้าต่อไหนล่ะเนาะ
แม่น
เออ
เบ็ดสิบกันกันละร้อย
เอออันนี้เป็นการช่วยกันเนอะเพราะเราเออหน้าหม้อขนาดนั้นนี่นะพอเด้อโน่ต่างปุ่นนะเนาะ
เพียวหมด
ก็ เหี่ยวหือหมดอ่ะเปิ้นแต่ที่นี่นะเปิ้นจะมีการแข่งเหือวันที่สองสามสสี่บ่ต้องกลัว หมู่แข่งก็แข่งไปเฮามาตกทางไหนเพศหมดจะอุจะอุ่นแล้วนะน้ำเหมาะเนอะเดี๋ยวพอผมจะลองเทสสักกำเนาะจำลำเนาะเนอะพอนะเหมาะเนอะจะไปลืมนะครับเนอะมาช่วยอุดหนุนลุงจันนะไอ้จันนี่นะบ้านตรงโฮงเนอะ บัตรละหนึ่งพันบาทห้าเดือนกับสิบห้าวัน นะครับเนอะมาลงได้บัตรแข็งสำหรับบัตรแข็ง พิเศษน้อยวันเปิดวันแรกนี่นะคือจองโมง
มาจองก่อนได้
มาจองก่อนได้
วันนี้วันพุธมาจองได้เลย
เออวันนี้วันพุธมาจองได้เลยแต่ว่าวันต่อต่อไปเนี่ยก็แล้วแต่ไผ่แต่มันตันไผ่ตันมันอีน่ะเป็นวายนะเนาะเนอะเพื่อที่คนอื่นที่ไก่เป็นมาเป็นหลงเบ็ดแล้วเดี๋ยวหาว่านี่มองฉันมองเธอบ่ใจนะเนาะ
มาหมายโมงไว้เลย บ่ได้บ่ได้
เออบ่ได้ละเพราะว่าหนึ่งไผ่มาก่อนก็ลงเบ็ดก่อนเลยเนอะนะครับขอฝากในอ่างตรงของเราป่ามีแต่เดี๋ยวก็ตะกี้ออกต้นต้นกลางมานะโอ้โหอันนี้มันมีคืนอยู่ นะครับถ้าจะได้ก็ขอฝากอ่างตรงหงลูกจากเด้อ อ่างตรงหงตำบลเวียงอำเภอเทิงจังหวัดเชียงรายถ้าลูกตังเชียงรายสายเทิงนะครับเนี่ยสี่แยกไฟเขียวไฟแดงเลี้ยวซ้ายมาทางเชียงของจากเทิงมาหานี่หกกิโลมัน
ครับหน้าโรงเรียนตรงห้อง
เออเข้าซอยที่ยูเทิร์นที่หน้าโรงเรียนบ้านตรงห้องเนอะ
เออถ้าบอกฮูตี้ก็คือถามที่ร้านขายของร้านลุงจันทร์
อ๋อร้านไหนของขนาดมาได้หมดอ่ะ
อืม
ถ้าลูกตังเจียงของมานะ ถึงโรงเรียนบ้านทุ่งโฮ้งเนี่ยประตูทางเข้าเนี่ยเขาก็เลาะฮะนะตรงมาเลย มันจะมีบอก
เลาะหันก็ได้ หรือว่าจะมาทางเข้าอ่างพี่เลยก็ได้
นอ เออครับโอ้เดี๋ยวผมบอกเด้อทางเขาอ่างมันจะมีนะครับนะ
ครับ
โอ
มัน้มีป้ายหมด
น้ำหม้อขนาดเด้อป่าถ้าจะนักนะเปิ้นปล่อยป่าหลายแสนเนาะปีนี้เนาะ
หลายหมื่นอยู่
หลายหมื่นเออหลายหมื่นอยู่นะครับเด้อลองพอนะครับ พอน้ำเราหม้อขนาดนักโอ้ นี่ละนี่ดีดีเนอะนี่อาจารย์เนอะ เอฟซี
ครับ <laughs> ครับช่วยอุดหนุนกันเด้อ
เนอะ มาช่วยมาอุดหนุนเนาะ ครับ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 เอาละ
บ่ผิดหวังครับ
บ่ผิดหวังนะพูดว่านะการันตีว่าบ่ผิดหวังเอาอีกก่อนนี่ขอฝากเนอะผมกับมาเนี่ยผมกับมาจองมงผมจะเล่นวันที่สิบเจ็ด นะมานี่ลองพอแล้วจะหามจะหามจะได้กันเนาะช่วงนี้กะคนที่ไข่จอมหน้าดินขนาดนักเนาะนะถ้าจะได้กลับมาแวะมาแวะมาช่วยสนับสนุนลุงจันทร์เนอะครับ สวัสดีครับ <laughs> ได้หมายใหม่แล้วเนอะ หมายแตกแน่เนาะครับเนาะปีนี้เนาะครับ สวัสดีครับ